สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลสเปน วันนี้นะครับจะชวนคุย เรื่องของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะครับสักพักใหญ่ๆละนะครับในเพจเจมส์ลาลีกาว่าเอ๊ะปีนี้ทำไมดูว่าเฟเด วัลเวร์เด้มันดูแผ่วลงไปครับพี่เจมส์นะฮะมันไม่หวือหวาไม่โดดเด่นเหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับเฟเดริโก วาลเวร์เด้ต้องบอกว่ามีสปอตไลท์สาดส่องนะครับในทั้งฤดูกาลเนี่ยนะครับอยู่หลายต่อหลายครั้งมาก นับจำนวนประตูเนี่ยวาลเวร์เด้ยิงได้มากถึง 12 ประตูด้วยกัน แล้วก็ยังมีประตูแบบระดับ top class อยู่ในความทรงจำของแฟนๆ อย่างเช่นเกมที่เบนาเบลนะครับที่ยิงใส่บาร์เซโลนาหรือเกมกับเรอัลมายอร์กานะครับที่ลากจากแดนตัวเองเข้าไปยิงตีเสมอให้กับทีมนะครับซึ่งประตูเหล่านี้ มันติดตรึงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆ พอมาปีนี้นะครับเล่นในลาลิก้ามา 26 เกม วาลเวร์เด้ทำได้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น ถ้าพิจารณาจาก part ของการทำประตูเนี่ยแน่นอนวาลเวร์เด้ตกลงไปจากฤดูกาลที่แล้ว แต่ฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่การยิงประตูเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าการยิงประตูมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากที่สุดในเกมฟุตบอลก็ตาม แต่ใน part อื่นๆเนี่ยวาลเวร์เด้ถือว่าไปเติบโตในส่วนนั้น ซึ่งถ้าใครไม่ได้สังเกตไม่ได้มองหรือว่าไปเปิดดูสถิติเนี่ยนะครับก็จะไม่เห็นเท่าไหร่ ปีนี้วาลเวร์เด้ยังคงเป็นนักเตะที่คาร์โล อันเชลติใช้งานมากที่สุด จะยิงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับนี่คือนักเตะที่ไม่สามารถแตะต้องได้สำหรับคาร์โล อันเชลตินะครับจนถึงขณะนี้ในลาลีกาวาลเวร์เด้เล่น 25 นัด สำรอง 1 นัด เท่ากับว่าเล่นทุกเกมนะครับมีเพียงเกมเดียวที่เป็นสำรอง ในแชมเปี้ยนส์ลีก7 เกมเล่นตัวจริง 6 สำรอง 1 ก็เรียกได้ว่าถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง นับจำนวนนาทีแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นรองแค่อันโตนิโอ รูดิเกอร์กับโรดริโก โกเอสเท่านั้น ปีที่แล้วก็รั้งอันดับ 3 ครับ รองจากติโบกุกตัวกับวินิซิอุสในจำนวนนาทีที่ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดนะครับ มาพูดถึงในแง่ของการทำงานหรือการเติบโตขึ้นใน part อื่นๆเนี่ยนะครับวาลเวร์เด้ได้รับคำชมจากสื่ออย่างมาก จากเมื่อก่อนนะครับที่โผล่ขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาในฉายาปาคาริโตหรือว่านกน้อย มาวันนี้สื่อยกย่องว่าวาลเวร์เด้ไม่ใช่นกน้อยอีกแล้ว หากแต่เป็น halcón หรือพญาเหยี่ยวที่โตเต็มวัยสถิติหลายอย่างนะครับวาลเวร์เด้เนี่ยใน part อื่นๆนอกเหนือจากการยิงประตูเนี่ยน่าทึ่งมากๆ ยกตัวอย่างเอาชัดๆ ไม่ได้ไปไหนไกล ในเกมกับราโยวายกาโนที่มาดริดบุกไปเสมอ 1-1 เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นเกมที่มาดริดเสีย 2 คะแนน แต่ถ้าดูการเล่นของวาลเวเด้เนี่ยเขาก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการเล่นที่สูงมากๆอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับโดยในเกมที่บาเยกาสเนี่ยวาลเวเด้เป็นคนที่สัมผัสบอลนะครับพาสบอลเนี่ยนะครับมากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากนาโชที่ยืนเซนเตอร์วาลเวเด้พาสบอลไป 60 ครั้งนาโชพาสบอล 74 ครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นคนที่แย่งบอลสำเร็จสูงที่สุดในเกมอยู่ที่ 6 ครั้งด้วยกัน เป็นคนที่พาสบอลเข้าสู่แดนสุดท้ายหรือว่าแดน 3 มากที่สุดในเกม 21 ครั้ง ซึ่งสถิติตรงนี้ของวาลเวเด้เนี่ยนะครับ โดยค่าเฉลี่ยตลอด 26 นัดในลาลีกาที่ผ่านมา เขาติดนะครับในอันดับ top 3 แทบจะทุกสถิติเลย หายากมากครับหายากมากนะครับสถิติในลาลีกาเนี่ยนะครับหลังจากผ่านไป 26 เกมวาลเวเด้จ่ายบอลเข้าเป้า 1,408 ครั้ง จากทั้งหมดการจ่ายของเขา 1,540 ครั้ง คิดเป็น 91% นะครับสำหรับความแม่นยำแย่งบอลสำเร็จเนี่ยนะครับแย่งมาจากคู่ต่อสู้ตัวตัวแย่งกันเนี่ย 24 ครั้งครับแย่งมาได้ ตัดบอลหรือว่า intercept เนี่ย 32 ครั้ง ช่วยทีมเตะมุม 10 ครั้ง ตัวเลขต่างๆเหล่านี้ครับบ่งบอกให้เห็นเลยว่าวาลเวเด้เนี่ยนะครับเล่นฟุตบอลเป็นเกมฟุตบอลมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งสถิติที่บ่งชี้ว่าเขาไม่ใช่นกน้อยจอมพลังที่มีแต่ความแข็งแกร่ง มีความขยันมีแต่พละกำลังอีกต่อไปแล้วนะครับหากแต่เป็นพญาเหยี่ยวที่ฉลาดขึ้นมีไหวพริบขึ้นสุขุมมากขึ้น ปีนี้ครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ช่วยเกมรับอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมทายสิครับว่า 26 เกมในลาลิก้าวาลเวเด้ทำฟาวล์คู่แข่งกี่ครั้งครับ 11 ครั้งเท่านั้นเองครับมันบอกให้เห็นเลยว่าเขาใช้มันสมองในการเล่นฟุตบอลมากขึ้น เขาเติบโตไป ในแนวทางนี้นะครับ ซึ่งสำหรับอันเชลติแล้วเนี่ยเขา happy กับวาลเวเด้มากๆ ด้วยแนวทางของทีมในปีนี้นะครับ ด้วยคุณสมบัติของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมที่เข้ามาใหม่ทำให้วาลเวเด้เนี่ยปรับลดบทบาทของตัวเองใน part เกมรุกแทนที่จะสอดขึ้นไปยิงประตู แต่ก็หันมาช่วยทีมนะครับใน part อื่นๆ เช่นการปรับสมดุลนะครับ การช่วยเกมรับ การพาบอลขึ้นหน้า การสกัดบอลจากกรอบเขตโทษ ต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นหรือมองเลยผ่านไป แต่สำหรับโค้ชทุกคนบนโลกครับ นักเตะอย่างวาลเวเด้ต่อให้ทั้งปีไม่ยิงเลยสักลูก ใครก็อยากมีอยู่ในทีมครับ
Puede llevar la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.